นะครับ อยู่ในป่านะครับ ดูได้นะครับ ดูได้นะครับจะสวดมนต์ ใครไม่รู้อยู่ข้างล่างนะครับ ป่านี้วังเวงมากนะครับ เหมือนมีคนเดินนะครับ เดี๋ยวจะสวดมนต์ธูป 36 ดอกนะครับ เป็นการไหว้ธรณีเปิดป่านะผมคันมากเลยนะอยากจะกลับบ้านนะณตอนนี้นะครับอยากจะกลับบ้านมากเลยนะครับ ไปลงถ้ำมานะไปเอา ถ้ำนี้มีอะไรแปลกๆเยอะๆนะฝากติดตามช่องผมด้วยนะ ก็ ประมาณนี้นะ36 ดอกนะเปิดธรณีดอกเอา31 15ชั้นฟ้า15ชั้นดิน16ชั้นฟ้านะครับ31 ดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะสวดให้ฟังนะครับ พระสวด108หายนะครับพอดีเดินป่าเดินไปเดินมาสมุดร่วงนะครับพระสวด108ยังจำไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะสวดให้ฟังนะครับ ยุงเยอะมากเลยนะครับอยู่ป่าจริงนะครับ ผมคนดอยนะคนดอยคนอาข่านะไม่ใช่คนไทยโดยเต็มร้อยนะครับแต่ผมก็นับถือศาสนาพุทธนะครับผมคุยได้หลายภาษานะครับ เราจะสวดกันนะครับ เพราะว่าต้องรีบออกจากป่านะครับ มันตอนนี้ขนาดนี้6 โมงแล้วนะครับ จะสวดมนต์แล้วก็กลับบ้านนะครับคันมากเลยนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันนี้พระแร่นี้ก็ได้มาจากป่านี้นะครับพระแร่เนี้ย พระแร่นี้ได้มาจากป่าที่นี่นะครับสีดำๆนะครับ1 อันนะครับ เขาชื่อปู่เจ้ามหาสมิงเหล็กนะครับ เดี๋ยวจะสวดให้ฟังนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังครูรุอาจาริยังอาราธนานังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังครูรุอาจาริยังอาราธนานังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังครูรุอาจาริยังอาราธนานัง สรชังเสนังสพันตุงนลินตังปรินตังนุภาโว Sadā rakkhantu ti pharitvāna mettaṃ samettaṃ bhadantā. Avikkhittacittaṃ parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu. เราจะสวดบทอย่างนี้ให้ฟังนะทุกคนนะ อันนี้มันเป็นการที่ว่าผมสวดอันนี้อย่างนี้ไง Khemā cumcayātuṃ devā jalathalavisame munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ Sarasaṃ sasenaṃ sabhantuṃ narindaṃ parintaṃ nubhāvo. Sadā rakkhantu ti pharitvāna mettaṃ samettaṃ bhadantā. Avikkhittacittaṃ parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Sarasaṃ sasenaṃ sabhantuṃ parintaṃ nubhāvo. Sadā rakkhantu ti pharitvāna mettaṃ samettaṃ avikkhittacittaṃ parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สาธุ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขณะนี้ 5 นาทีนะครับ เวลาเรามีจำกัดในการไลฟ์นะครับ ก็เดี๋ยวจะสวดให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวขณะนี้มันค่ำมากแล้วนะ ผมต้องรีบสวดแล้วก็ต้องรีบกลับนะครับ <coughs> ยุงก็เยอะมากเลยนะครับ นะโมตัสสะ อุ้ย ธูปก็ 36 31 ดอกนะครับ ธูปก็มันเยอะนะครับ เดี๋ยวจะสวดให้ฟังจะ 6 นาทีแล้วนะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Kāyena vācāya va sotthalaṃ namati pariyaṃ yakkhaṃ patānuppaṃ uttami sabbaso. Kāyena vācāya va sotthalaṃ namati pariyaṃ yakkhaṃ patānuppaṃ uttami sabbaso. Kāyena vācāya va sotthalaṃ namati pariyaṃ yakkhaṃ patānuppaṃ uttami sabbaso. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
นะทงฟ้ามุทงดิมพุทธสิทธทงสมุญยทงคาพุทธังยาคันตมังยาคันสตุปปานวินาสตินกโลกุกุสโตสีโลชเนโกนะคมโนนนาชิเตพุทธกโลกุสโปพุทโธชทเวเนเตทกโลสิสกยมุนิโคตโมยากเนยกโลอาริยเมตโยจงอติเตตาทานามามิหังสาธุนะทงฟ้ามุทงดิมพุทธสิทธทงสมุญยาทงอาคาพุทธังยาคันตมังยาคันสตุปปานวินันสตินกโลกุกุสโตสีโลชเนโกนะคมโนนนาชิเตพุทธกโลกาสโปพุทโธชทเวเนเตถากโลสิสกยมุนีโหตโมยกเนยากโลอาริยเมตโยชวติเตจาทานามามิหังสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิพุทธังมาปสิทธิธัมมังมาปสิทธิสังฆังมาปสิทธิพุทโธพุทเตพุทธังอิติปิโสภควาพุทโธพุทเตพุทธังอิติปิโสภควาพุทโธพุทเตพุทธังอิติปิโสภควา สัมมาสัมมานะโมพุทธายะพุทโธมะนาโถธัมโมมะนาโถสังโฆมะนาโถสัมมาสัมมานะโมพุทธายะพุทโธมะนาโถธัมโมมะนาโถสังโฆมะนาโถสัมมาสัมมานะโมพุทธายะสัจจะปัจจาบูชาจะมาบูชาจะคองปดวง บโชมลามวชลทากายสิทธงนีทงภามเจริญยินเจริญดีเจริญมีเจริญมาสิ่งดีๆทั้งหลายจงไงเข้ามาพระเจ้าสัมมาสัมมานะมาปทามาอุนะโมพุทธยาสุขีสุขังอุตุสุขีสุขังสภาเทวพรหมสุขีสุขังสภาเวสีพรหมสัมมาสัมมานะโมพุทธยาจิตงามกุจภาชลามาตุกูจงพาคนไม่เอ็นดูเมตตาทุกขาหาเงินเงินก็มาทองทองก็มาลูลูสวัสดิ์สัมมาสัมมานะโมพุทธยาจึงสั่งแดงแดงสั่งแดงปฏิหารพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่ข้าพเจ้าสะสมบุญมา ยุ่งเยอะนะที่ข้าพเจ้าสะสมมาหลายภพหลายชาติหลายกัป จงสามแดงเดชสามแดงปาฏิหาริย์ที่ข้าพเจ้าของพุ่มบุญบารมีองค์เนียพระเจตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆองค์พระพุทธธรรมสงฆ์สุภาทวาสมุทรจำฟ้าสมาจันเดนองค์ปู่ฤาษีทั้ง108พระองค์องค์ปู่ฤาษีนารอกองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงเหลงองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงแปลงองค์ปู่ฤาษี องค์ปู่ฤาษีบรมพรหมทั้ง108พระองค์ขอพุ่มบุญบารมีมาตาปิตุคุรุอาชาริยังของพระเจ้าขอพุ่มบุญบารมีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาย่านาคคนทางคงคุดองค์อินทร์ทั้งหลายองค์พระพรหมเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาปีศาจนางไม้ทั้งหลายทั้งปวงขอเจ้าขอเบิดธรณีดิน ธรณีดินในการสะเดาะเงินดวงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้ด้วยเถิดสาธุ พุทโธติโสติโสกวาติติโสกวาสมาโตติโสกวาสมารังสมะสมานะโมพุทธิยะธัมมังติโสกวาติติโสกวาสมาโตติโสกวาสมารังสมะสมานะโมพุทธิยะสังฆังติโสกวาติติโสกวาสมาโตติโสกวาสมาโตติโสกวาสมารังสมะสมานะโมพุทธิยะพุทโธมนะโตธัมโมมนะโตสังโฆมนะโตสัมมาสัมมานะโมพุทธิยะพุทโธมนะโตธัมโมมนะโตสังโฆมนะโตสัมมาสัมมานะโมพุทธิยะสัจจะพระจาบูชาจามาบูชาจะของปดมบิชอบลา วชนะทางกายสิทธิ์ตรงนี้ตรงลงพามเจริญยิ่งเจริญดีเจริญมีเจริญมาสิ่งดีๆทั้งหลายช่วงหลังๆก็มาเจ้าสัมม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 านะมาพระธามาอุณโมพุทธยะสุขีสุขังอุตุสุขีสุขังปาตุวะพรมสุขีสุขังปาวิสิพรม สัมมาสัมมานะโมพุทธายะ จิตตัง งามกุโชภาโชลามาตุกุโชภาโคนเมนุเมตาตุกายเงินเงินกไมตะกมาลูลูสวัสดิ สัมมาสัมมานะโมพุทธายะ จึงสำแดงเดชสำแดงปาฏิหาริย์พระเจ้าของพุ่มบุญบารมี องค์อริยสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สภาเทวา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน องค์ปู่ฤาษีทั้ง 108 พระองค์ องค์ปู่ฤาษีนาล่อง องค์ปู่ฤาษีมหาเจ้าสมิงเหล็ก องค์ปู่ฤาษีมหาเจ้าสมิงพราย องค์ปู่ฤาษีบรมพรหมสภาเทวาทั้ง 108 ฤาษี ขอพุ่มบุญบารมีมาตาปิตุครูอาจาริยาพระเจ้าของพุ่มบุญบารมี พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ย่านาคคนธรรพ์ คงคงองค์อินทร์ทั้งหลาย ของพุ่มบุญบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตวัชรธาตุ กายสิทธิ์ของพระเจ้าทุกๆนามทุกตนของพุ่มบุญบารมี องค์พระพรหมพระยมพระกาฬ องค์พระพรหมเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา ผีสางนางไม้ เทวบุตรเทวดา น้องส่งบุญให้พระเจ้าเงินดวงสะเดาะเงินดวง มนุษย์สมบัติ นิพพานสมบัติ สวรรค์สมบัติได้ด้วยเถิด สาธุ พุทโธ อิติปิโส อิติปิโส ภควาติ อิติปิโส ภควา สัมมาพุทโธ อิติปิโส ภควา สัมมาอะระหัง สัมมาสัมมานะโมพุทธายะ ธัมมัง อิติปิโส ภควาติ อิติปิโส ภควา สัมมาพุทโธ อิติปิโส ภควา สัมมาอะระหัง สัมมาสัมมานะโมพุทธายะ สังฆัง อิติปิโส ภควาติ อิติปิโส ภควา สัมมาพุทโธ อิติปิโส ภควา สัมมาอะระหัง สัมมาสัมมานะโมพุทธายะ พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ สัมมาสัมมานะโมพุทธายะ พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ สัมมาสัมมานะโมพุทธายะ พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ สัมมาสัมมานะโมพุทธายะ ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์อริยปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆองค์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สภาเทวา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน องค์ปู่ฤาษีทั้ง 108 พระองค์ องค์ปู่ฤาษีนารอง องค์ปู่ฤาษีมหาเจ้าสมิงเหล็ก องค์ปู่ฤาษีมหาเจ้าสมิงพราย องค์ปู่ฤาษีทั้ง 108 พระองค์ ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวบุตรเทวดา พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ย่านาคคนธรรพ์ คงคงองค์อินทร์ทั้งหลาย สาธุ ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์พ่อเกิดแม่เกิด ย่าแม่สาย เจ้าเทวบุตรเทวดา เจ้ากงเจ้ากรรมนายเวรของพระเจ้า น้องส่งบุญให้พระเจ้า อย่าได้บดอย่าได้บังทางเดิน สัมมาสัมมานะโมพุทธายะ ของพระเจ้าจงมารับส่วนบุญที่เจ้าแผ่กุศลจิตธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตพระเจ้าสำเร็จบุญธรรมทานจิตครั้งนี้ สุขีสุขังโหตุ สุขีสุขัง สัพพะเทวาพรหม สุขีสุขัง สัพพะเวสีพรหม สัมมาสัมมานะโมพุทธายะ สาธุ เราต้องรีบออกจากป่านะครับ เหมือนมีใครเดินก็ไม่รู้ ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่แถวนี้นะครับ เหมือนมีเสียงคนเดินนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะครับ มีเสียงคนเดินนะครับ เดี๋ยวจะนั่งสมาธิอีกสัก 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็ป่าก็จะเป็นอย่างนี้นะ พิธีกรรมของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่ป่าอยู่เขาก็เป็นประมาณนี้นะครับ อยู่ป่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งสมาธิกันนะครับ สัก 10 นาทีนะครับ ก่อนจะกลับบ้านนะครับ ขณะนี้ 6 โมงครึ่งแล้วนะครับ อยู่ในป่าอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้ออกจากป่านะครับ กลับไปถึงหมู่บ้านก็ประมาณ 2 ทุ่มพอดีนะครับ เดี๋ยวนั่งสมาธิก่อนนะครับ เดี๋ยวนั่งสมาธิสัก 10 นาทีนะครับ